ไปเมืองจีนมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ได้ของอยากของกินมาเยอะเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญกับลูกได้ไปเมืองไทยเมื่อหน้าร้อนนี้ ปี ยี่สิบสาม ค่ะ ก็เลยได้ไปเที่ยว เยาวราชค่ะครั้งนี้ก็คือเมืองจีนในประเทศไทยนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีแฟนคลับ บอกว่าให้แม่เพ็ญพาลูกไปเที่ยว แล้วลูกก็อยากจะไปเที่ยวด้วย เราก็เลยไปเที่ยวเมืองจีนกันค่ะ โดยไม่ต้องซื้อตั๋วค่ะ นี่ค่ะ สนุกสนานมาก ตามที่เห็นเห็นอยู่สนุกคนจีนเยอะ แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศแล้วก็เสียงเจี๊ยวจ้าวของเมืองจีน ที่เยาวราชกันหน่อยค่ะ
อยากกินอะไรบอกนะลูก
การทำอาหารแล้วแบบ ถ้าพูดถึงใส่เสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าสมมติว่าเผื่อเขาออกอะไรอย่างเงี้ยตามมันกระเด็นผมมอง
อืม ใช่ใช่
ถาดแรกที่เขาทำผิด เพราะว่าเขาใส่ไส้ผิดค่ะ ลูกสาวอยากได้ไส้หนึ่ง เขาก็เอาไส้หนึ่งมาให้ แกก็เลยต้องทำใหม่ แต่แม่เพ็ญก็เอาไอ้ที่เขาทำผิดค่ะ จะได้ไม่ทิ้ง เพราะว่าลูกสาวจะเอาช็อกโกแลต แล้วไปทำวานิเลีย <laughs> เขาก็เลยทำรอบสองค่ะเพื่อนๆ ตามที่เห็นเนี่ยค่ะ ขนมแบบนี้แม่เพ็ญก็ไม่ค่อยจะซื้อกินเท่าไหร่ค่ะ ถ้าไม่รู้จัก แต่ลูกเขารู้จักก็เลยได้กินด้วย ได้ชิมไปกับเขาด้วย อร่อยค่ะ เหลืองน่ากินมากเลยค่ะ หอมด้วยค่ะ นี่ค่ะชื่อร้านโตเกียวยักษ์ค่ะ
ห่างๆลูก แม่ก็ถอยมา แม่ก็ถอยออกหน่อยจะได้เอ้ย น้ำใบบัวบกเย็นๆค่ะ แก้ช้ำในค่ะ ทุกวันนี้ช้ำใน ขอดื่มหน่อย อืม น้ำใบบัวบกล้วนๆเลย หวานน้อยมากเลย อืม หวานน้อย น้ำใบบัวบกล้วนๆมงอะไรกันเนาะ อ๋อ ตะขาบนี้ขายยังไงคะ
ไม้ละร้อยห้าสิบ
อ๋อร้อยสิบตัวหนึ่ง โอ้ เขาบอกว่าเป็นยาใช่ไหมคะ
จ้ะ
เออ แล้วแล้วไอ้ตัวไอ้นั่นนะคะตัวเท่าไหร่
แปดสิบ
โอ้ก็เนาะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทลูก อ่ะ อ่ะ เอ๊ะแม่ค้าบอกว่าห้าสิบแล้วเมื่อกี้นี่
ห้าสิบ
อ๋อ <laughs> จำไม่ได้
เป็นร้อยห้าสิบเหรอ
อ๋อ ไม่เพราะว่า
ไปร้านไหนร้านไหนก็เข้าแทบไม่ถึงเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า คนยืนรอเป็นแถวเลย โหย คือนักท่องเที่ยวเยอะมาก แบบ คนจีนเยอะค่ะ
ไม่เป็นไรบอกก็ได้ ก็จะได้รู้
เห็นคิวยาวๆก็ไม่อยากจะยืนรอหรอกค่ะ เพราะว่าคนเยอะด้วยร้อนด้วยและคิวก็ยาวๆ แต่ลูกสาวอยากกินค่ะ ก็เลยต้องรอค่ะ แกบอกว่าเขามีชื่อเสียงมาก ดูคนสิคะ รอเต็มเลยค่ะ กว่าจะถึงคิวเราก็รอนานเลยค่ะ ช่วงที่เรารอเราก็ยืนดูเขาปิ้งเขาย่าง แล้วก็ยืนดูคนด้วยค่ะ สนุกดีค่ะ เพลิน ความจริงอะคิวยาวไปไปมามาคิวสั้นค่ะ หนสุดท้ายก็เลยได้กินค่ะเพื่อนๆ ตกลงได้กิน
น่ารักน่ารักอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ถอยถอย
แม่เพ็ญกับลูกหาที่นั่งไม่เจอเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าแม่เพ็ญชอบอาหารทะเล แล้วก็ยืนมองเดินมองเดินไปเดินมา แล้วคนรอคิวก็เยอะ ไม่มีที่นั่งเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้สุดยอดเลยขายดีมาก แล้วแต่ละโต๊ะเขาคือจัดเต็มจัดเต็มเลยค่ะ เขาสั่งมาเต็มโต๊ะเลยแล้วคนก็แน่น แล้วราคามันก็ไม่แพงแล้วมันได้บรรยากาศมากเลยค่ะ ทั้งนักท่องเที่ยว ชาวฝรั่งชาวจีน เยอะเยอะจริงๆ สนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องซื้อตั๋วเลย แค่นั่งแท็กซี่นั่งตุ๊กตุ๊กหรือรถเมล์ก็ถึงเมืองจีนแล้วค่ะ นี่ค่ะไม่ต้องไปไกลเลย มีทุกอย่างกลางคืนก็บรรยากาศหนึ่งตอนเย็นบรรยากาศหนึ่งแล้วก็ตอนกลางวันก็อีกบรรยากาศหนึ่งสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ
ไปเมืองจีนมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ได้ของอยากของกินมาเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ วางอยู่บนโต๊ะแล้วก็หิวอยู่ <laughs> ทีนี้ก็รายการกินเลยค่ะ วันนี้กะว่าจะอาบน้ำนิดหน่อย เปียกหมดเลยค่ะ คนเยอะมากอย่างที่เห็นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุยกันค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุยกันค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ